โอเคสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง S N 7นะครับ ผมจะมาเล่นแบบ Go Fishing นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนิดนึง เพราะไม่ค่อยว่าง แต่วันนี้ผมจะมาลงคลิปนะครับ นะคนตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะหลมนะหลมนะ โอเคผมจะมาเล่น map Go Fishing ซึ่งผมชอบเล่น map Go Fishing มาก เล่นไปเล่นมาแต่ก็กากก็ดี โอเคคิดทุกคนคิดดูดิ ผมอะ ฟาร์มข้ามเกาะ จากเกาะให้หนึ่งข้ามไปเกาะที่สามเลยเกาะที่สองไม่ได้ฟาร์ม ตอนนี้อยู่เกาะ จำไม่ได้ชื่ออะไร กดอันนี้ออกก่อน โอเค ลองก่อนนะลองก่อนนะหนุ่มนะหนุ่มนะ52เลย52%อยู่เลยอ่ะ52%อยู่เลยอ่ะ ห้าบักอีกแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เน็ตมันดีอยู่ปะเนี่ยโอเค10 20โอเค โอ้ยนอน ภาพเบลอเปล่าภาพเบลอขอโทษด้วยนะ ภาพเบลอขอโทษด้วยนะครับ ได้กล่อง นี่คือเกาะอะไร อ๋อไม่เปิดหรอก โอเค เอาอันนี้โกด ฮะ นี่ไง เกาะนี้ที่ผมฟาร์มเกาะแรก แล้วฮะ เอาเกาะมาแข็งอะ โอเคแสดงว่าผมไม่ได้ฟาร์มข้ามเกาะ โอเคผมจะมาตกปลา ผมใช้เบ็ดนี่ กระโดดก่อน โอยาเหลือ30 วิ โอเคผมครั้งนี้ผมไม่ได้ใช้ออโต้นะ ผมจะใช้มือฟาร์มอย่างเดียว จนกว่าจะไปเกาะใหม่ได้ เอ้ยเอ้ย โอเคปลาอะไรมา ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ หวังว่าจะโชคดีนะ ตัวนี้สีเหลือง นั่นไงอย่างที่ว่าดิ แต่ถ้าทุกคนไม่เชื่อผมไม่ได้กดออโต้นะ ผมกดเองกับมือ ตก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  โอเค เอ้ย ทำไมถึงผมไม่มี เหยื่ออะไรเลย เหยื่ออันนี้แล้วกัน ใช้ได้ครั้งเดียว โอ้อยากอยู่บนเรือเขา แล้วผมก็จะขึ้นไป แล้วผมก็จะมาตรงนี้ แล้วผมก็จะตกตรงนี้ อบัตคำ ตกบนเรือ ได้อะไรไหม อย่าบอกว่าตกบนเรือจะโชคดี ไม่มีโชคเลย ไม่เคยได้ตัวอะไรใหม่เนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค ยังไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ชับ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  ชับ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  ชับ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 เปิดออกมาโอเค โอ้ยว่าไปก่อน โอเคสวัสดี โอ้เพื่อน เปิดได้กล่องเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ดูเหมือนจะโชคดีนะ ตกกับเพื่อนดีกว่า เกิดตรงที่อยู่กับเพื่อนจะโชคดีบ้าง โอเคโอ้ปลาตัวเดิม ตัวที่เราเคยได้ ตอนนี้ยังไม่มีตัวใหม่เลย อยากได้เนสซีอ่ะ โอ้ไม่มีเนสซีมาเลยเหรอ อยากได้ตัวที่แบบยังไม่มีอ่ะ เนี่ยผมอยากได้ไอ <coughs> ขอโทษนะ ผมอยากได้เนี่ยไอเนสซีเนี่ย โคตรอยากได้เลย แต่มันมีโอกาสน้อยไง เก็บตกเพื่อน ชับเออ ชับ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  โอ้ยกล่อง ชับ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  ที่เพื่อนได้ปลานั้นผมก็เคยได้แล้ว ซึ่งไม่ใช่ปลาใหม่ เดี๋ยวนะ ดวงนิดนึงเพราะผมต้องการดวงตอนนี้ ไม่มีดวงเลย โอ้มาแล้วมาแล้ว ไอเหลืองมาทำไม ตัวแรกที่ผมเคยตกได้ก็คือเหลืองนะ แล้วผมตกอยู่บนเรืออยู่นี่ ออกก่อนออกก่อน เชิบ โอเคเหลือง เอ้าเฮ้ย ผมต้องเอียงไปทางนู้นหน่อย ชึบ ชึบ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  อยู่กับเพื่อนแล้วกันโอ้3 คน เออทำไมผมได้อยู่ตรงกลางอะเนี่ย โอเคตัวเหลืองนะตัวเหลืองฮะตัวเหลืองฮะตัวเหลืองฮะ หลบนะหลบนะ ผมล่อปลาก่อนล่อปลาก่อนนะผมขอล่อปลาก่อนหลบนะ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 มานะหลบนะ เกลือเยอะแท้ ชึบชะ ชึบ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  โอเคกล่องม่วง ชึบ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  ผมมีเงินอยู่น้อยตอนนี้ ชึบ ไอเหลืองอีกแล้ว ไอเหลืองหมุนเหลืองหมุน ชึบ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  ชึบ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 เออ ก็อยากได้กล่องตอนนี้อยากได้กล่องที่ไม่ใช่กล่องม่วง เป็นกล่องฟ้าแล้วกันนะ อะไรเอาไว้หนอ ได้ปริญญามา ปริญญา <coughs> ขอโทษนะครับขอโทษนะครับหนุ่มนะหนุ่มนะ ปัง ชับ ชับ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  โอเค ชับ ตอนนี้คือ โอ้โหไอตัวเขียวเนี่ยอย่างเยอะ เหลืองก็เยอะ alligator นี่น้อย ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล43เพิ่มดวงเลย ไม่มีดวงกับเขาเลยอ่ะ โอ้อยากได้ดวงฮะกินยาแป๊บ ไม่มีดวงก็ต้องกินยา ไอ้เพิ่มความแข็งแกร่งนี่แทบไม่ได้ช่วย สวบ สวบ โอเค กินแค่นี้อุ๊ย เอาเบ็ด ต้องใช้สีม่วงมันหมดเร็วสีม่วงมันหมดเร็ว สีม่วง <coughs> โอเคขึ้นมาแล้ว โอ้ เพิ่มดวงยังไงอะ ชับชับ ชับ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  ชืบปลาเหลือง
ไม่เป็นไรหรอก
หรือว่าจะเปิดออโต้ดีแต่ก็ไม่เปิด เพราะฟาร์มด้วยมือ เอ้ยไม่ต้องมาอวดเลยผมก็มีโอ้ไม่ต้องมาอวดเลย ผมก็มีผมก็มีเฮ้ยผมก็มีฮะผมก็มี ผมก็มีเนี่ยผมก็มีโอ้ ขายได้กี่บาทอะ เก็บก่อน คือตอนนี้ผมยังมีเยอะอยู่โอ้สีทอง สีทองออกแล้ว ไอ้ทองออกแล้ว ชึบ อยากได้กล่องอะที่ไม่ใช่กล่องม่วง ชึบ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 ก็มัน โอเค ไม่มีตัวใหม่มันเลยนะตอนเนี้ย โอ้โอ้ตัวทอง ผมจะไม่เปลี่ยนเบ็ดแล้วนะเปลี่ยนเน็ต เอ้ยผมจะไม่เปลี่ยนเบ็ดตกปลานะมันดีละ ผมต้องใช้ให้มันหมดเดี๋ยวไม่คุ้ม ได้เลยเนาะได้ เย้กล่องมีเดียม ดูฮูโคตรดีเลยโคตรอยากได้เนี่ยอยากได้กล่องมีเดียมเนี่ย มันดีอะ แต่มันก็เกลืออยู่ดีอะสีม่วงเกลือสุด ได้ทองปะได้ปลาทองเยอะ โอเค แต่ละตัว ไม่ใช่ทองเลย โอ้ยมันต้องขาย เฮ้ยมันเลย11วิไม่ทันแล้ว ต้องรีบต้องรีบต้องรีบขอเปิดออโต้เลยแล้วกัน รัวๆเลยโอ้เหลือ3วิ2วิ ชื่อเอือ กล่องมาทำไม โอเคขายของหน่อยครับ ขายหมดอะได้กี่บาทแสน ฮะ แสนหนึ่ง เย้100,000เลยเหรอ อย่างตึง โอ้โห130,000อย่างตึงอะ แต่เราจะไม่ ดูก่อนนะ เบ็ดแต่ จะซื้ออีกเหรอเบ็ดเนี่ย จะซื้ออะไรดี เบ็ดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ
คุณแม่บอกตุ่มหน่อยอ่ะ
ฮะ
จุ๊บหน่อย
จุ๊บใคร
จุ๊บจับแม่
ไม่ใช่ก็ไปจุ๊บสิ
เธอไปจุ๊บซิสตาร์
ไม่ใช่เหรอจุ๊บแม่ไม่ใช่เหรอ
มาซื้อซื้อตูเกม มาดูเกมกด
โอ้ผมยังตังน้อย
ของสมัย
เรือปกติก็ใช้ได้เนาะ ผมไม่มีอะไรน่าซื้อแล้วอะ ผมก็คงต้องซื้ออะไรดี เบ็ด โอ้ ผมเผลอกด สวยแล้วเรา นะเขาลองตกหน่อย ดีหรือเปล่า โคตรโชคร้ายเลยเผลอกดเนี่ย ก็ นายขอลองอีกทีหน่อยอยากได้ปลาไม่ได้อยากได้กล่องแล้วเนี่ย กล่องมันเยอะนะ โอเค กล่องสองรอบ โอ้เขาอยู่นู่น โอเค โอเคก็ไม่ได้เกลือมาก ก็เราก็จะมุ่งหน้าไปก่อนต่อไปนะ ANCI X เตียง ซื้อเรือไหนเรือผมโอเค ผมเป็นเรือนี่ด้วยเหรอ เฮ้ยผมไม่มีนะดูเขาแจกฟรี โคตรโชคดีเลย เขาแจกฟรี เขามีกล่องคริสต์มาสแพ็ค อย่าบอกว่า โอ้ใส่อะไรลงไป เบ็ดผมลงเยอะ ใส่เบ็ดอยู่แล้ว7กล่องขอเปิดกล่องมีเดียมหน่อยนะ ได้ เบ็ดอีกแล้ว โอเค โคตรเกลือ ไหนบิ๊กกิฟดิ จะดีอย่างที่ล่ำลือปะ จะดีหรือเปล่า ฮะ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า เย้ ได้เบ็ด โอ้โคตรโชคดีอ่ะ เบ็ดนั้นหายากจัดอ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ ไปเกาะต่อไปเลย เกาะต่อไปคือเกาะ โอเค อีก 2,000 เมตร ด้วยเรือลำนี้ จะตกปลาไปด้วย โอเคตกไม่ได้ บ๊ายบาย ก่อนที่ส่งแต่ความเกลือ โอ้ พลังงาน พลังงาน เอ้ย น้ำยาหมดฤทธิ์ละ เรือก็เร็วนะ แต่ที่สงสัยคือ ไฟไม่ช็อตเหรอ เอาขอเพิ่มดวงหน่อยละกัน จะได้ของดีเปล่า ไหนขอลองตกหน่อย ว่ายากเปล่า ชึบ อุ้ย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 เฮ้ยอย่างโหดอย่างโหด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้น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 ดิ เฮ้ยขึ้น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 เฮ้ยโคตรตึงเลยปลาเลยเนี่ย เบ็ดไม่ขาดเนาะเบ็ดไม่ขาดเนาะเฮ้ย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 โคตรโหดโคตรโหดฮึบฮึบขึ้นได้แล้วจะขึ้นได้แล้ว4 ฟุต4 ฟุต โคตรหนัก ขอดูระดับหน่อย โคตรหนักอ่ะ อ๋อ อย่างหนักเลยอะทุกคน โคตรหนักมันโคตรหนักเลยอะ ก็จะเอาขึ้นได้อย่างหนัก ผมขออนุญาตเปิดออโต้นะ เพราะมัน นี่เหรอเกาะ เกาะมันเนี่ย โอเคจะถึงเกาะแล้วนะครับ ขับรถเร็วๆครับ รีบมาแล้วนะครับ โอเค ก็ขอสำรวจเกาะเลยก่อน เกาะนี้ก็เหมือน ก็แบบ ดูไบอะ ทะเลทราย แต่ก็ไม่ทะเล พีระมิด ก็เหมือนพีระมิดอยู่นะ ดูไบ ตกปลาในนี้ไหม ก็เป็นน้ำอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอที่ตกแล้วตกที่อื่นไม่ตกมาตกตรงนี้ ความแข็งแกร่งต้องใช้ไหม เดี๋ยวลองตกจะไปก่อน โอเคช่วยขึ้นหน่อย ไอ้ความแข็งแกร่งไม่ต้องใช้มั้งแค่นี้ก็ดีละ ยาซุปเปอร์ไซ โอ้ โห โอ้ยปลา ชับ ซุปเปอร์ ช่วยกันเลยช่วยกันเลยเชฟเชฟเชฟ โอ้โหตกยากจัด ใส่ความแข็งแกร่งเข้าไปแล้วดูที่จะดีเปล่า โอเค ปัง ความแข็งแกร่งช่วยได้เยอะเลย ภารกิจของผมก็คือทำเรื่องให้ถึง75เอ้ย50ดีกว่า มันขึ้นตลอดเลย แม่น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  โอเคมาดูกัน โอเค49แล้ว เม่น อย่าบอกว่า มาอะไรนะ แต่ความแข็งแกร่งนี่ก็ช่วยอยู่นะ ของขวัญ ของขวัญมาทำไมเนี่ย ของขวัญติดต่อกัน ดวงมันมีแต่ของขวัญเรื่อยเนี่ย เฮ้ย ของขวัญชิ้นที่3ในรอบติดต่อกัน ไม่ตกยากตอนนี้ ตัวเดิม เฮ้ยผมเดินเท่าไหร่แล้วเนี่ย ถ้า50แล้ว เพิ่มดวงมาอย่างเยอะเนี่ย เคเมน โอเคครบแล้ว มาดูกันว่าเราได้ปลาอะไรมั่ง เราจะมาดูความโหด จริงดิ โอเคเราจะลงมาขายกันเลย ก่อนนี้ก็ถือว่ามีแต่ปลาโหดนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นหมดผมใช่ไหม ตอนนั้นลงมาเนี่ยเดินบนน้ำ ไหนขอลองตกตรงนี้ดิ ตรงนี้น้ำตื้น ตรงนี้น้ำตื้นจัด โอเคปลาเดิมใช่ไหมโอเค ตัวเดียวกันอย่างที่ผมนึกเลย มาดูกันว่าขายได้เท่าไหร่ ปลาที่ผมตกได้ก็น้อยอยู่เลย โอเค ฮะ จริงใช่ไหมเนี่ย100,000คุณลุงครับคุณลุงให้ราคามั่วปะเนี่ย คุณลุงให้อะไรมากับผมเนี่ยได้100,000โอ้ได้100,000เลยเหรอคุณลุงสายเปย์ โอเคนะ